แต่ศิลปากรเนี่ยเป็นที่ที่สอนให้เรารู้จักคำว่า spirit คือจิตวิญญาณของการ ดำรงชีวิตอยู่นะ แล้วเราก็ ใช้มุมมองตรงนี้แหละตั้งแต่รุ่นของอาจารย์ศิลป์มาที่ตั้งตั้งหลวงปิ่นก็จบจากโรงเรียนคริสเตียนมา ด้านหนึ่งก็ถูกสอนเรื่อง spirit สูงมาก พวกพวกคริสเตียนพวกโปรเตสแตนต์เนี่ยจะสอนให้เรารักให้มี มีความสัมพันธ์ มีการยึดโยงเหมือนที่ปัจจุบันในเชิงสังคมก็จะสอนเรื่องนี้กันมากเราต้อง มองโลกอย่างเป็นองค์รวม ต้องยึดโยงความรู้สึกเข้าหากันอะไรแบบนี้ คือว่าวันนี้ถ้าอยู่กันไปจริงๆจากจากการที่ผ่านมาประสบการณ์มาสี่สิบปีเนี่ยครูคิดว่าวันนี้ศิลปากรเราขาดสิ่งเหล่านี้ ค่อนข้างสูงมากครับ ทุกคนอาจจะมองว่านี่เป็นนามธรรมเกินไปแต่จริงๆแล้วเขาเขาใช้กันมาก เอ่อสปิริตของทีมสปิริตของ เมื่อก่อนตอนที่ครูเป็นรองอธิการฝ่ายกิจการนักศึกษาครูใช้ Spirit of ศิลปากรเนี่ยนะครับคุณไม่มีคุณตาย เหมือนที่อาจารย์ศิลป์บอกว่าพรุ่งนี้ก็สายเสียแล้วหรือ Art Longa Vita Brevi เราต้องต้องมีความผูกพันไม่ใช่เป็นความหลงมาหรืออะไรแต่ขอให้เรารู้สึกรักใคร่ เรารู้สึกเป็นเจ้าของเรารู้สึก โอบประคองมันอันนี้เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากนะครับแต่ปัจจุบันมันเหมือนต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่างใช้พื้นที่ชีวิต ต่างคนต่างกระทำต่างคนต่าง ต่างดำรงอยู่ต่างดำรงอยู่ตามวิถีของตัวเองในความเป็นปัจเจกสูงมาก <coughs> ซึ่งทำให้เรารู้สึกว่า เราแทบจะไม่มีเพื่อนคุย เราไม่มีรอยยิ้มให้แก่กันนะเรา เรามีจังหวะชีวิตที่มัน มันบอกไม่ถูกมันเคลือบแคลงไปหมดว่านี่คือมิตรนี่คืออะไรเพราะฉะนั้นหนูจะเห็นความแปลกหน้ามากเวลาก้าวเข้าไปในโรงอาหาร เราแทบจะไม่รู้จักใคร ทั้งๆที่พวกนั้นคุ้นหน้าเราทั้งนั้นอันนี้เป็นภาวะหนึ่งซึ่งซึ่งมันทวีความรุนแรงขึ้น แต่มหาวิทยาลัยอื่นๆเขาพยายามจะทำแบบนี้เหมือนเหมือนแม่โจ้แม่โจ้เขาสร้าง สปิริตของเขาจริงๆ จากมหาวิทยาลัยเกษตรที่เป็นที่สอนเกษตรอย่างเดียวเป็นแค่วิทยาลัยที่จิโกตีกันในสมัยก่อนจนกลายเป็นมหาวิทยาลัยใหญ่ มหาวิทยาลัยใหญ่ แล้วข้อสำคัญที่สุดเขาก็เริ่มกระจายวิชาการเหมือนบ้านเราเนี่ยเป็นคณะต่างๆขึ้น แม่โจ้ถึงขนาดพูดว่าการร้องเพลงเชียร์ของพวกเขาเนี่ยคือการร้องเพลงชาติ ร้องเพลงชาติแม่โจ้ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณอยู่นครปฐมสมมตินี้อยู่จังหวัดต่างจังหวัดแล้วคุณเห็นรถใครสักคนติดสติ๊กเกอร์ว่าแม่โจ้เขาจะขับรถตามกัน เพื่อจะไปดูแล เพราะฉะนั้นเนี่ยกรณีอย่างเนี้ยมันมันเป็นเรื่องหนึ่งที่สำคัญเมื่อก่อนศิลปากรก็มีแบบนี้ไงทับแก้วมาเปิดที่นี่พี่ทางโน้นก็มาดูแลเราก็จะรู้จักกันอย่างพวกครูจะรู้จักกับพวกที่นี่ทั้งหมด ตอนที่เพชรบุรีเริ่มต้นใหม่ๆครูก็จะเป็นกลุ่มแรกๆที่ไป ไปทำกิจกรรมทางโน้นไปดูแลไปโอบอุ้มเลยดุริยางค์เปิดครั้งแรกพวกครูก็เขาจะมาเล่นที่นี่แหละเราก็จะดูแลกัน สิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งหนึ่งที่ถูกสอนกันนะครับ ถูกสอนกันมาในช่วงหนึ่งแล้วเราก็รู้สึกว่าพวกเราเป็น family เป็นครอบครัวเป็นโครงสร้างของสังคมที่ เป็นสังคมที่อบอุ่นและงดงาม คนจบศิลปากรจะต้องภูมิใจว่าเราจบศิลปากร และเราคือศิลปากรโดยเนื้อแท้เพราะว่ามันจะมีการสอนมีการปลูกฝัง เราครูก็เชื่อว่าศิลปากรสอนในเชิงสปิริตครับไม่ได้สอนให้เป็นคณะนิยมหรือ ภาคนิยมหรือเป็นเป็นมหาวิทยาลัยนิยม แต่สอนให้เรารู้สึกว่าเราต้องเรามีคนอื่น สปิริตในความหมายในโลกสมัยใหม่ก็จะมันก็มีคำแปลเป็นเป็น double life คือหมายว่ามันเป็นคำแปลสองชั้นอย่าง S ในสมัยที่พวกเราใช้เราใช้อะไรมันก็คือ S มาจากคำว่า soul กับ sacrifice soul ก็คือจิตวิญญาณ sacrifice ก็คือหมายถึงว่าการเสียสละ ปัจจุบันหนูเห็นมันมีการเสียสละในนี้ไหมครูพยายามสอนพวกเด็กละครให้มีลักษณะของ sacrifice นะครับการยอมเสียสละอะไรกันบ้างและเข้าใจจิตวิญญาณกันนะว่า เพื่อนมาช่วยหรือมาช่วยน้องใหม่เราก็เห็นว่า เราช่วยกันด้วยใจ ในสิ่งเหล่านี้เป็นนามธรรมไหมบอกแน่แน่นอนเป็นนามธรรมแต่ว่ามันมันมันเกิดความรักขึ้นไหมล่ะมันเกิดความวางใจขึ้นไหมล่ะมันมันเกิดในภาวะแบบนี้แต่นี่เราไม่มีภาวะแบบนี้ ตัว P ก็คือ personality คือเราต้องมี มีลักษณะของเราใช่ไหม ตอนนี้มีลักษณะศิลปากรหรือเปล่า personality เรามองมองงงงเมื่อก่อนเรารู้แล้วนี่คือศิลปากรแล้วหนูดูรักออกแบบไม่ได้ ดูหนังความรักครั้งสุดท้ายดูรักสามเศร้าเราจะรู้ว่านี่คือ personality ของพวกเรา personality มันเป็นแบบนั้น นะครับแล้วก็มี peacefulness peaceful นั่นคือความคือสันติสุข ก้าวมาในสันศิลปากรเหมือนงานอาจารย์ศิลป์เราจะรู้สึกว่ามันเป็นสันติสุขตัว I คือ identity คือความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองอัตลักษณ์ของตัวเองหนูก็คงเรียนมาแล้ว inspiration ก็คือแรงบันดาลใจศิลปากรเป็นแหล่งของแรงบันดาลใจ เพราะนั่นเป็นสิ่งที่สำคัญเห็นเด็กๆมา มาอะไรนะมาเรียนวาดรูปกับพี่ๆเขารู้สึกว่าศิลปากรมีแรงบันดาลใจ มีอะไรมากมาย เราจะมองว่าศิลปากรเนี่ยมันมีอะไรเยอะแยะมีคนทำหนังเยอะที่สุดในประเทศทั้งที่เป็นมหาวิทยาลัยเล็กนิดเดียวไม่ได้เรียนหนังโดยตรง มีนักเขียนซีไรต์แทบจะมากที่สุดแล้วมั้งในปัจจุบันนี้ ทั้งๆที่เขาก็ไม่ได้เรียนการเขียนโดยตรงพวกนี้เป็นสปิริตที่ให้กัน เวลาเอื้ออาทรกันเวลาความเป็นพี่น้องใน brotherhood มันสูงมากในความเป็นศิลปากร อันนี้คือ I ตัวแรก ตัว R คือ responsibility responsibility เอ่อ responsibility นี่มันสำคัญ
คือหน้าที่เรา
สิ่งนี้อาจจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ประเทศชาติเรากำลังเรียกร้อง responsibility สูงคุณต้องไปเลือกตั้งนะคุณต้องอะไรต่อมีอะไรก็ต้องว่าไปศิลปากรหมายถึงว่าคุณต้องดูแลต้นไม้คุณหน่อยสิ คุณต้องใช้สาแก้วอย่างมีความสุขหน่อยไม่ใช่คุณไปทิ้งขนมขนมคุณไปเมาเหล้าทิ้งอะไรอย่างเดียววันดีคืนดีนี่มันมันไม่มี responsibility มันมันเป็นเรื่องที่พูดเยอะอะ มันมันพูดได้ได้มากมายแต่ปัจจุบันแค่แค่ดูจะจอดรถกันวันพุธถึงก็นรกแล้วใช่ไหมนี่เป็นสังคมที่มันมันอิงอยู่กับมูลค่ามากกว่า คุณค่า เพราะนั้นสำนึกรับผิดชอบของเรานี่มันมันมีน้อยมากในภาวะพวกนี้นี่มันก็เป็นจุดหนึ่งที่สำคัญแต่ responsibility มันก็ต้อง ต้องมี role role คือบทบาท R O L E นะครับ role เราจะเล่นบทบาทไหนหนูเป็นศิลปากรหนูเล่นบทบาทไหนหนูอยู่คณะอักษรหนูเล่นบทบาทไหน หนูดูการรับน้องใหม่เลยครับ responsibility มันก็จะบอกว่าเฮ้ยการรับน้องใหม่ปัจจุบันรับก็ได้ไม่รับก็ได้ เอ่อสองทุ่มต้องหยุด หน้าที่บทบาทได้แค่นั้นนะถามว่างั้นจะมีไปทำไม เมื่อเรามีนักศึกษามากขึ้น แต่ความรักที่มีต่อมหาวิทยาลัยมันน้อยลง ถามว่านั่นคือเสรีภาพใช่ไหมบอกใช่มันเป็นเสรีภาพ แต่เสรีภาพก็ไม่ใช่การตามใจคุณต้องมาอยู่ที่ไหนที่ที่ใดที่หนึ่งคุณต้องพร้อมที่จะแบกรับที่ที่คุณอยู่พร้อมๆกันเหมือนคุณต้องรับผิดชอบในบ้านคุณแต่ปัจจุบันนี้ บางทีครอบครัวก็ไม่จำเป็นต้องแบกรับอะไร เพราะยิ่งมาอยู่ในสังคมแบบนี้ยิ่งไม่เข้าใจว่าความเป็นเป็นภาพรวมของของครอบครัวมันเป็นยังไงเราก็จะไม่แบกรับตรงนี้เพราะฉะนั้น role กับ responsibility เนี่ยบทบาทกับความรับสำนึกรับผิด